อ่าสวัสดีครับพี่น้องครับ ครัวคุณโจ้งวันนี้ครับ เมนูคือนี่ครับ ทอดเนื้องัวครับ ทอดเนื้อทอดเนื้อ
เนี่ยเดี๋ยวไป
สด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  ครับ
เอาไอ้เบิร์ดเดี๋ยวจะกลางไว้
เหลืออีกน้อยนึงครับ
ไม่ใช่นะ
ใบใบข้าวเหนียวมื้อเช้าครับ แต่มันนี้ก็จะมีผัดเผ็ดปลาไหลครับ เอ้า ไอ้มัก อันนี้คือบ่ฮันอ่ะ
อันไหน
นี่มา
ต้มวะ
อันโอ้ยตัวนี้ต้มเดียว
ครับต้ม ต้มกับผัดเผ็ด
อ๋อแต่ใส่อันเดียวกันมา
ครับ
โอ้ย บ่เข้าใจว่า ต้มเอียนน่ะเป็นอย่างคือเอิ้นต้มเป็ด คือบ่เอิ้นต้มเอียน
บ่รู้หรอก บ่รู้หรอก เพิ่นพา
เราเราผู้ใดพาบอก
เอาว่าซั่นก็ว่าน้ำเขาไปซะเนาะ ไม่ว่าจังได
บ้านไหนคันสวนกันไปกินไอ้ต้มนี่ก็ มาหากินต้มเอียนแล้วเด้
ต้มปลาไหลอยู่ติ
เออต้มปลาไหลบ่บ่ต้มเป็ดอย่างเดียว
เพิ่นพาว่าซั่นก็ว่าตามเพิ่นไปซะแล้ว
เนี่ย
ไม่ว่าจังไดเนาะ
ผู้ใดรู้ประวัติพี่น้อง บอกนะนะครับคอมเมนต์มาเนี่ย หน้าตาหน้าตาผู้ใดอีต้มตัวตีต้มอ่ะ
นี่ล่ะ
แล้วโอ้นึกว่าไม่ได้คิมต้มหน้าตาพวกเป็นแต่เสียบเฮ็ดกับเขาเสียบนะ
โอ้กันเฮ็ดได้เหลียมืออีกละ
มา ปาดไปลักไปกะเพราเพิ่นมาเบิ่ง อีบ่ แห้งกากซากอยู
แห้งกากซากเลยล่ะ
่
โอ้เก็บมาแต่มื้อเช้านี่ด้วยนะ เก็บมาจากงานมื้อเช้านี่ด้วยเนี่ย
เอ๊ะคุบีกับเบิร์ดดีนะ
โอ้ยตาย
เอาผมจะไปใส่ใส่ต้ม
มึงแบ่งแล้วติ
เลี้ยงไว้แล้ว
และอันดอกแห้งๆนี่ก็กินเดียเพิ่นเอาไว้ปลูกแล้วที่จริงไม่เลย
ใส่ ใส่ได้เบิดละ
เจ้
มันก็หอมเบิดละไม่ได้หอม
หอมจังใดยังว่า บักอีตูมเลย
ไปทูไทย
เออ คือว่าหอม
เอาใส่เข้าไปแล้วมันหอม
อ๋อใส่เข้าไปแล้วมันหอมเออว่าท่านเนี่ย
อ่า อ่า
มันหอมเท่าหอมแก้มว่ะ
เฮ้ยอบตหอมเจียมแล้วเนาะ <laughs> เอามีดมาเห็นเนี่ย นี่
ครับ อู้หลายกว่าตลาด
มีเมาเด้นี่ออกไปนอกก็ได้เด้ เฮ้ย
โอ้ ขวาเย็นซื้อก็จะเมาเถอะเว้ย
แม่น แม่น
กินเหล้าบ่เมาเขาอยู่ว่าคน คนบ้าแล้วเนาะไอ้มักแม่นบ่
แต่ว่าไปอยู่ด่าขึ้นรถตกเด้อว่าย่างอีกดอกว่า บอกว่าหลิงซื้อดอก
ผู้ใดสร้างเบีย
มีประวัติอยู่ติเหรอโอ้
ไอ้คิมเจ้า เฮ็ดดูดูเฮ็ดดูดู
นั่นล่ะย้อนย่าง
บ่ต้องดอกบ่ต้องดอก
ทหารเก่าคือว่าย่างไก่แท้ ย้อนย้อนย่างนี่ติ
กำหนดตามกำหนดการนะไม่ได้เผาดอกสี่โมงแลงเผาปุ่น <laughs> มื่นเท่าประวัติหลายๆ อันจะนี่จนซอดแจ้งไงบ่ปั่นหมอลำยังน่ะ
ผู้วายชน
<laughs> น้ำหนักชั่งก่อนตาย <laughs> มาเนี่ย
สุดท้ายไปน้ำหมอลำ
เอ้าแม่งไปไหนวะ โจ๊ะกุญแจอยู่รถไอ้กับเมีย กุญแจอยู่ไอ้นั่นน่ะ
ผู้วายชน นะ
ปาดพี่แกงแม่ อัศจรรย์นะวะ ไปเอ้ยเร็วๆมันติดกระทะ
มันมีนังหมูอยู่หัวไหมเออเดี๋ยวนี่ใส่ก็นั่นละ
โอ้ถ้าผมมาเป็นมวยแน่อย่างน้อยนี่ อืม อือหือเดี๋ยวรอมาเบิ่งผลงานตอนจบเลยพี่น้อง เครื่องยังต่ำไปแล้วแล้วขวาแล้ว
ผู้ใด ยังต่ำมาแล้วนั่นน่ะ
โอ้เดี๋ยวอันนี้
อันนั้นเรียบร้อยนี่ใส่ต้ม
อันนี้เครื่องต้มเย็น
แม่น
โอ้ยหากินคนเด้อ มาไหลเนี่ย
โอ้ยลายแล้วล่ะ ฮะ ผมขี่รถอยู่ไหนอ่ะหาเบิ่งเบียงอยู่ไหนล่ะ
บ่มีก็ไปหาซื้อเพิ่นนั่นด้วยแบ่งเพิ่นนั่นน่ะ
เออมันคือมีหอใหญ่อยู่เบียเจ้าต้องเบิ่งน่ะพี่
โอ
เจ้าต้องเบิ่ง้ไหนน่ะนะ
ขวาอย่างอะหกโสกปรกกัน
เลี้ยนั่นบ่งุมเบิ่ง อันนั้นบ่งุมอยู่เลย
โอ้
แม่เนี่ยแม่ปากถึงน่ะแม่
ทอดกันดูน้ำมันหอยเนี่ยไอ้มันเหลือกระปุกเดียวดู เอา ก็ต้องเอาให้มันสุกแบบนั้นมัก ได้บ่
ฮะ
เอาแบบคือยังแต่ก้อยเขายังกินหรอกเว้ย
โอ้สุด
เอาบ่ ลองก้อยเอียนมึงแบบ
โอ้ไม่ได้ดอก
ครับผมขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีครับไปซื้อมาฝาก ครับผมสองโล โลละร้อยห้าสิบไข่แน่พี่น้องโอ้มีแต่โตแบบงามๆนะ เดี๋ยวทักแชทไปบอกลูกพี่ใหญ่ดอก ป๊าดพี่แกงแม่ โอ้ มื่อนี้เชฟมาครับลุยเองครับ โอ้โห จังวะ นี่แหละบักโตขาหักอ่ะ
มันน้อยวะ
เอ้าจะรู้ว่าอันของไอออกมาอีหลาน้อยอีกตัวหนึ่งเนี่ย
เอาอีกแล้ว
เดือนที่สอง โจโจเอาเนี้ยไหมเนี่ย พ่อครัวพ่อครัวเหม็นขาวไหล เอี้ยนอย่างมาขาวก็ได้ค่ะเดียวนะ
ข้าวอะไรเนี่ย ข้าวอะไรเนี่ยเท้าเท้าข้าวคน
เอากินน้ำเปล่าซื้อกันดับขาวได้ดิ
เอาแบบเพก
โอ้
ชนกันชนกัน นี่หยัง
ผงชูรส
อันนั้นน้ำมันหมูมันบ่
น้ำมันหมูป่ะเนี่ย
เออ
ผงชูรสอยู่ไหนวะ
เออเออ บ่มีก็ไปซื้อไม่อย่างนี้
มันเป็นห่อบักใหญ่พวกนี้
ขอซื้อเพื่อนนั่นน่ะ หาดีๆอันไหนไม่ได้ใส่ครับหมุนลงเลย อันไหนน้ำมันหอยก็คือน้ำมันหอยอันไหนน้ำมันหมูก็
เมียนเลย ผมว่าเคียงขวาเนี่ยใส่ตัวเนี่ย อันเดียวพอ
ก็ใส่นั่น
นี่ไปซื้อไม่ยาก ตังเป็นกระสอบ
รสดีชูรส
นั่นน่ะรถบ่มีจากคุณ
ขาดทุกอย่างรสดีชูรส
โอ้ยเลยห้อยเงี้ยไปใส่เบิดเนี่ย
เบิดแล้วผมเอาหมักหมูแล้ว
ซื้อไม้รถสกัด
โอ
เนี่ยเนี่ยรับเนี่ยลำทีน่ะ
้
ชูรส
ขวาเนี่ยขวาเขาน่ะ
ต้องไปอาบน้ำใส่พวกเนี่ย
ห้องน้ำแล้ว
เฮ้ย ห้องน้ำนู่นไปนู่นไปนู่น
พูดห้องน้ำห้องน้ำไปเลยดิพูดห้องน้ำห้องน้ำ
ห้อง เออ
ไปคุณตะบุญดีกว่าของนวลตะบุญมันชวนโต้ทางพระมาเลย
ครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้องครับ
ก้อนใส่กันอะไร
รอใส่ผักอย่างเดียวครับพี่น้องจบแล้ว ขอบคุณครับสวัสดีครับ